ในโอกาสที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลาย มีน้ำใจไมตรี ร่วมกันจัดกิจกรรม และงานฉลองวันเกิดครบหกรอบ ให้ข้าพเจ้าอย่างงดงาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา งานที่จัดให้นั้น มีมากมายหลายสิ่งหลายส่วน ซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่าย ต่างดำเนินการในส่วนของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงขอขอบใจทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นหลายอย่าง เรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษ คือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิก อันเป็นกีฬา นัดสำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีเรื่อง ที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้น เช่น อุทกภัย ซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบ กับความเดือดร้อน ข้อนี้ น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่า วิถีชีวิตของคนเรานั้น ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ ผ่านเข้ามาเสมอ แต่ถ้าเรา ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด เท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทำได้แล้ว ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ และดำเนินชีวิตได้ ด้วยความผาสุกสวัสดี ในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัว และปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลา ผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมือง ก็พึงกระทำให้สำเร็จผล เพื่อความเจริญมั่นคง และความสุขร่มเย็น